โอ๊ย ไม่เจ็บนมจังวะ เฮ้ย นมนมนมฉันหายไปไหนอะนมฉันหายไปไหนเนี่ย
คุณคะเกิดอะไรขึ้นคะ
คือฉันเจ็บนมอะค่ะอยู่ๆนมฉันก็หายไป ต้องมีใครมาขโมยแน่เลยอะ
ฮะ ขโมยนม
ไม่ใช่หมายถึงน้ำนมอะค่ะ ต้องเป็นไอ้หมอนั่นแน่เลยเมื่อวานมันก็มาขโมยไปครั้งหนึ่ง
แต่นี่ มันนมจากเต้าเลยนะคะคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ถ้ารู้สึกฉันจะเดือดร้อนไหมคะคุณคะคุณช่วยไปกับฉันหน่อยนะคะตำรวจเชิญทางนี้ค่ะ โอ๊ยเจ็บนม มันนั่นแหละค่ะคุณตำรวจหัวเกรียนๆหน้าจิ้งจกจิ้งจกแบบนี้อ่ะคุณตำรวจจับมาเลยค่ะ
เอาคุณแบบนั้นมันก็ไหวตัวทันนะดิ
เฮียเฮียครับไว้ผมมาจ่ายทีหลังนะครับผมขอแปะไว้ก่อนนะครับเฮียไป
จะหนีไปไหนฮะไอ้โจรขโมยนมเด็ก
เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปทางนู้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณตำรวจคือรบกวนคุณตำรวจช่วยจ่ายให้ก่อนได้ไหมครับเมื่อวานอ่ะก็มีเหตุแบบนี้แหละผมขี้เกียจทวงแล้ว
ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่งครับ
อ่ะ นี่เราช่วยบอกอีกทีสิว่ามันไปทางไหน
ทางนู้นครับ
เจอตัวสักทีอยู่นี่นี่เองไอ้หน้าจิ้งจก
นี่คุณ ผมขอนมหน่อยดิเมื่อกี้ผมวิ่งมานมหูหมดเลยอ่ะคุณนะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอเป็นโรคจิตวะเนี่ยอย่านะอย่า
เฮ้ยคุณ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่คุณมาเถอะนะขอนิดเดียว
อย่านะอย่านะเฮ้ย
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมมาช้าแบบนี้คุณตำรวจคะจับมันเลยค่ะไอ้นี่มันเป็นโรคจิต เฮ้ยอะไรเนี่ยมาจับฉันทำไมคุณตำรวจคะมันเป็นโรคจิตไอ้หมอเนี่ยจับมันเลย
ไอ้หมอเนี่ย เขาเป็นสามีคุณค่ะ
ฮะ สามี ไม่จริงอ่ะฉันไม่เคยมีสามี
จริง
นี่ลูกของเรา
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เคยมีลูกมาก่อน
โอ้ยเดี๋ยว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 ค่ะคุณตำรวจ
มีอะไรรีบร้อนกว่าคดีขโมยนมไหมคะ
มันก็ไม่มีหรอกค่ะแต่ว่า คุณตำรวจอย่าไปยุ่งกับสองคนนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
โจรมันหนีไปแล้วค่ะโจรมันหนีไปแล้วคุณตำรวจ
โอ้เดี๋ยวดิ ยังพูดไม่ทันจบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณตำรวจ คุณตำรวจจะตามสองคนนั้นไปจริงเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
คือเขาสองคนเป็นผัวเมียกันนะครับอย่าไปยุ่งเลย
ฮะ
ใช่ค่ะ เขาก็วิ่งไล่กันแบบนี้ทุกวันแหละ
แล้วพวกคุณสองคนไม่คิดจะห้ามกันเลยเหรอคะ ไหนเรื่องมันเป็นยังไง เล่ามาสิ
เล่าเลยบ้านอยู่ใกล้กันนะ
ย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนก่อน ตอนที่ลูกเพิ่งคลอดได้ไม่นาน
ซิน ดูนี่ดิ ลูกหน้าตาน่ารักมากเลยอะหน้าตาเหมือนผมยังแกะแน่
ใช่ เหมือนคุณมาก ดูคุณรักมาดีนี่
นี่คุณพูดอะไรของคุณอะ
ถ้ามันไม่เกิดมาฉันยังจะดีกว่า จะได้ไม่มีใครมาแย่งความรักไปจากฉัน
ซิน นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ สงสัยคุณเหนื่อยสิท่า โอ้นะลูก
หลังจากนั้นแค่เดือนเดียว เหตุการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่
มันแย่งความสุขไปจากฉัน มันแย่งความสุขไปจากฉัน
คุณจะเสียงดังทำไมเนี่ยลูกร้องไห้แล้วเนี่ยซิน
คำก็ลูกสองคำก็ลูกแล้วฉันไปอยู่ไหนฮะฉันอยู่ที่ไหน
เราสามคนอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกไงซิน
ไม่ ฉันไม่อยากมีลูก มันแย่งความสุขไปจากฉันมันแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน
มันน่าเศร้ามากเลยนะคะ คุณเนี่ย เป็นสามีที่ดีจริงๆ แล้ว ทำไมคุณไม่พาเขาไปรักษาล่ะคะ
คือ ผมไม่อยากให้ใครมานินทาเมียผมว่าเมียผมไม่ปกติอะครับ แค่นี้มันก็แย่มากพอแล้วครับ
แล้วที่คุณขโมย
ผมอยากให้เด็กมีภูมิคุ้มกันที่ดีอะครับ ลูกต้องได้กินนมที่มาจากแม่เท่านั้น โอ้นะลูกไม่ต้องร้องนะ
ถึงยังไงก็ต้องพาไปรักษานะคะ มันไม่เดือดร้อนคุณ แต่ว่ามันเดือดร้อนคนอื่นเขา เดี๋ยวฉันเนี่ย จะติดต่อหน่วยงานที่ดูแลเรื่องครอบครัวโดยตรงให้ค่ะ
ก็ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมก็เหนื่อยมากแล้วเหมือนกัน ที่ต้องมาดูแลเจ้าตัวเล็ก แล้วก็ภรรยาของผม ผมฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ฉันขอยืมลูกหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
คุณคะ ดูนี่สิคะ คุณ ยังไม่เคยเห็นหน้าตาเขาเลยสินะคะ นี่ ฉันว่าเขาเนี่ย หน้าตาเหมือนคุณมากกว่าสามีคุณอีกนะคะ ลูกอ่ะ เขาเกิดมาเพื่อเติมเต็ม แล้วก็เป็นพยานรักของคุณทั้งสองคน ไม่ได้แย่งความรักจากคุณหรอกนะคะ คุณก็เป็นคนคลอดเขามา เขาคือลูกคุณนะคะ ไม่ใช่ชู้ ลองอุ้มดูสิคะ